ว่าทางบ้านนะฟุกส่วนมากไม่มีปลานิลเลยนะ หายากเลย โอ้โห โอ้โห บอกแล้วมีไซโอ้ เอายังไงเลยทีนี้ เอายังไงล่ะทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยสิครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลากันทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะ Fluk fishing go นะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ หมายคลองสองนะฮะสำหรับวันนี้ เราจะมาตกชิงหลิวกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฟุกก็จะพามาเล่นอยู่ปากคลองสองนะฮะอ่าสำหรับ พิกัดแถวนี้นะฟุกก็ยังไม่เคยมานะฮะก็ มาลองลงเป็นครั้งแรกนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงฮะแต่ได้ยินข่าวมานะฮะว่า ช่วงปากคลองสองนี่ปลามันค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะฮะตัวไซส์ก็จะ ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วได้นะฮะ ก็วันนี้ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันเลยนะฮะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงส่วนอุปกรณ์ที่น้องฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นคันระยะ สามจุดหก ไม้ไต่เบ็ดหนึ่งตะขอกันนะฮะส่วนเหยื่อที่น้องฟุกใช้ในวันนี้ก็สูตรเดิมเลยฮะเหยื่อตกปลาลองชิมลองแล้วจะติดใจนะฮะ ก็วันนี้เราจะมานั่งตกชิงหลิวแบบเพลินๆนะฮะวันนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่เน้นปลานะฮะวันนี้ เน้นเพลินอย่างเดียวนะครับ ไปครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปลุยกันเลยครับ อ่าลืมบอกไปนะฮะส่วนชิ้นเกี่ยวของนกฟุกในวันนี้ก็จะเป็นอ่าไส้เดือนนะฮะเหยื่ออ่อยของนกฟุกก็จะเป็นเหยื่อตกปลาลองชิมกันนะฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นไส้เดือนนะฮะ ตะขอเบ็ดที่นกฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นตะขอเบ็ดอ่าเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะฮะ นี่ครับ ส่วนเหยื่อที่นกฟุกใช้ในวันนี้นะฮะ ก็ จะผสมไว้แค่นี้นะครับ อ่าก็คือ ใช้หมดนี่เดี๋ยวเรามาสรุปสกอร์หรือสรุปผลงานกันเลยนะฮะว่า นฟุกจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะฮะนี่เหยื่อหมดนี่เดี๋ยวเรามาดูผลปลารวมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ วิธีการหุ้มเหยื่อนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ นี่ฮะ หุ้มเข้าไปกับตัวเหยื่อเลยนะครับนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับสำหรับมือใหม่ที่แบบว่าเฮ้ย ตกปลายังไงก็ไม่ค่อยกินนะฮะนี่ก็ลองใช้สูตรนะฟุกดูนะครับผม ไปครับลุยกันเลย ไม้แรกลงน้ำไป ดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาละครับถอนขึ้นมาแฟบโอ้โห ไม่ได้นะฮะ ไม้แรกไม่มีอะไรนะครับ ไปครับไปดู ไม้ที่สองกันนะฮะ <laughs> ดูไม้ที่สองกันจะเป็นยังไงเมื่อกี้ไม้แรกก็ถอนขึ้นมานะ ถอนขึ้นมาแบบอ่า บุดดอกเลยฮะ ก็คงจะเป็นปลาเล็กจริงๆนะ แต่ก็ยังไม่โดนนะฮะ วัดสิครับวัดสิครับโอ้โห มาเลยฮะ แต้มแรกของเราฮะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ถึงว่าอยู่ กินแปลกๆ <laughs> เหยื่อลงน้ำเปลือย แต่พูดถึงว่า อ่าคนที่ตกชิงหลิวนะฮะถ้าไม่เน้นแบบอ่า ได้ปลาแบบตัวใหญ่ๆนะฮะเราเน้นปลาเล็กๆแต่ว่าไม่เหงาครับก็นี่เลยครับปากคลองสองนะฮะ ปลานี่น่าจะกินจัดนะ เดี๋ยวครับเอาแล้วฮะ มีอาการแล้วนะครับ ถอนขึ้นมานะฮะถอนขึ้นมาโอ้โห ใส่แว่นจริงๆมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะ สุดยอดเลยฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปล่อยก่อนนะฮะตัวนี้ เล็กเกินไปนะฮะ ลุยกันต่อครับ อ่าก็พอได้สนุกสนุกนะฮะ ไม่มีเหงาครับสำหรับหมายนี้ดูจากรูปการแล้ว ตอนนี้ ลงก็มีอาการนาทีเลยนะฮะปลาเข้าเหยื่อทันทีเลย ตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะฮะปุ๊บเรียบร้อยโดนโอ้โห อันนี้ไซส์ดีหน่อยนะฮะ ไซส์นี้ก็เก็บครับเก็บเก็บไปก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปไม่แน่นะฮะอาฟุกอาจจะปล่อยเขานะฮะว่าตัวปลาก็ยังไม่ค่อยโตนะครับ ไปดูซิว่าวันนี้จะหากับข้าวได้เปล่า ลุยกันต่อครับ ก็เริ่มจะมีตัวที่สวยอ่าเข้ามาแล้วนะฮะ เอาแล้วเอาแล้ว วัดสิครับเรียบร้อยโดนโอ้ ใส่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่ใส่นี้สามนิ้วได้ครับตัวนี้ บันเทิงนะฮะ <laughs> ริ้วพาเพลินนะครับวันนี้ เพลินแน่ๆถ้าปลากินอย่างนี้ ไปครับ ลุยกันต่อเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถอนขึ้นมาครับไม่รอดฮะ <laughs> นี่มาอีกตัวครับ ลงเป็นกินนะฮะ นี่ครับไซส์นี้ ก็ประมาณสามนิ้วได้ฮะไซส์ก็โอเค ไปลุยกันต่อเลย ครับลงปุ๊บถอนขึ้นมาเรียบร้อยครับโดน นี่ครับ ลงเป็นกินนะฮะ <laughs> ครับปลาไซส์ปลาก็โอเคครับ ไปครับลุยกันต่อเลย อ่าดูจากสภาพน้ำนะฮะ แบบน้ำนิ่งๆมากเลยฮะไม่ค่อยมีปลาขึ้นมาเอ่อผุดขึ้นมานะฮะ แต่ว่าแปลกว่าปลากินจัดมาก อ่าระหว่างที่เราฟุกมานะฮะแถวหน้าโรงเรียนท่าโขงนะฮะโอ้นักตกปลานี่เต็มหมดเลยครับ ตลอดแนวเลยฮะตกหน้าดินกันนะครับเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วอ้าว วัดที่ครับเรียบร้อยโดนอีกตัวฮะ อ้าวตัวนี้ไซส์ดีครับตัวนี้ไซส์ดี โอ้ ตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ นี่ฮะ ไซส์สวยเลยตัวนี้ ตัวนี้น่าจะสี่นิ้วได้นะครับตัวนี้ ลุยกันต่อนะฮะ วันนี้นักตกปลาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะระหว่าง ทางที่นภุกขับรถมานะฮะ เอาละครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ โอเคไซส์โอเคอยู่นะฮะตัวนี้ มาเรื่อยๆนี่มาเรื่อยๆนะฮะ เก็บก่อนเก็บก่อน ไปครับ จวดจ้าดกันต่อเลยนะฮะ โหนี่ไม่เปลืองเหยื่อเลยนะฮะพูดถึง เพราะว่า อ่า เหยื่อที่เราผสมไว้ก็ผสมแค่นิดเดียวนะฮะ ว่าตอนนี้ฝูงปลามันเข้าแล้วถ้ามันเข้ามามันก็จะวน เข้ามารุมกินเหยื่อนะฮะนี่นะฮะเหยื่อดีย่อมมีชัยเสมอนะฮะเอาแล้วครับถอนขึ้นมาเรียบร้อยโดน เป็นปลาตะเพียนนะครับ ไปครับลุยกันต่อเลย เอาละครับถอนขึ้นมาไม่พลาดฮะ <laughs> เรียบร้อย นี่ฮะ ใส่แว่นใส่แว่น ไปครับ จวดจ้าดจวดจ้าด รถก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อยนะฮะ <laughs> ก็เหมือนเดิมฮะนั่งอยู่ริมคลองนะฮะริมถนน เอาละครับเอาละครับถอนขึ้นมาเรียบร้อยฮะ โอ้ไซส์ดีไซส์ดี ไซส์ดีครับตัวนี้ ไปครับลุยกันต่อเลย น้ำคลองสองค่อนข้างที่จะใสแจ๋วเลยนะฮะ มองเห็นแบบพื้นดินเลยฮะน้ำใสมากเลย ถอนขึ้นมาครับเรียบร้อยโดน โอ้ ไซส์ดีครับตัวนี้ โอ้เริ่มมีไซส์ขึ้นมาแล้วนะฮะ เริ่มมีไซส์ขึ้นมาเริ่มมีไซส์ขึ้นมา อ่าโอ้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  ไปครับ ไปจวดจ้ากันต่อเลยนะฮะ มันก็จะมีคละไซส์กันไปเรื่อยๆนะพูดถึงปลา แต่ที่หลักๆเลยนะก็คงจะเป็นอ่าไซส์เล็กๆนะฮะไซส์ลูกเกิด ที่เข้ามารุมกินเหยื่อนะฮะ พอลงปุ๊บก็มีอาการเข้ามา อ่าเอาปากเข้ามากระแทกเหยื่อทันทีนะฮะ นี่ครับ เอาละครับถอนขึ้นมาฮะเรียบร้อยโดน นี่ฮะเห็นปะ ที่นะฟุกบอกว่าไซส์ลูกเกิดนะฮะ เล็กจริงๆนี่ดูในกล้องนะฮะ เห็นไหมครับโอ้โห ประมาณสองนิ้วได้ฮะตัวนี้เอาปล่อยเลยนะครับ ลุยกันต่อเลยครับ นี่เหยื่อเรายังไม่หมดอ่า ถึงครึ่งเลยนะฮะตอนนี้ นี้ได้ปลาไปเยอะเลยครับ ว่าลงลงแบบลงกินลงกินฮะลงกินแบบเกือบทุกไม้เลยนะ ปลาค่อนข้างที่กินจัดมากเลยแต่ว่าไซส์เราก็คัดเอานะฮะ ตัวไหนที่มันเล็กเกินไปแล้วก็ปล่อยเขากลับไปนะฮะเราก็เลือกเอาไซส์ที่เรากำลังแบบว่าเออ พอเอาไปทำกับข้าวหรือเอาไปตากแห้งก็ได้นะฮะช่วงนี้ก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะฮะจะสิ้นปีแล้วเราก็ อาจจะทำปลาตากแห้งเพื่อ เอากลับบ้านนะฮะ ว่าทางบ้านนะฟุกส่วนมากไม่มีปลานิลเลยนะ หายากเลย โอ้โหโอ้โห บอกแล้วมีไซโอ้ เอายังไงเลยทีนี้ เอายังไงล่ะทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยสิครับ <laughs> จะยกได้ไหมปัญหาจะยกได้ไหมโอ้โห ปัญหาจะยกได้ไหมครับโอ้โห มายังไงมายังไง ไอ้ โอ้โห นี่ฮะ ไซดีนะครับตัวนี้ ไม่ธรรมดาฮะตัวนี้